ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะสำหรับสายกราฟิกนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาแบบว่าแชร์นะคะ การทำเงาอีกเช่นเคยนะคะ การทำเงาให้กับตัว Product ซึ่ง การทำเงาเนี่ยมันก็จะเอาไปใช้กับงานแทบจะทุกงานเลยนะ คือมันเพิ่มความสมจริงนะคะ เพิ่มให้ตัว Product ของเรามันดูโดดเด่นขึ้น มันดูมีมิติมากขึ้นเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบว่างานที่โบได้เอาเข้ามานะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยเขา อยากให้ขึ้น Mock up นะคะ ขึ้น Mock up อันนี้เนี่ยโบก็จะทำใน Adobe Dimension นะคะ ซึ่งก็จะเป็นตัว 3D ง่ายๆของโปรแกรม Adobe นะคะ เพราะว่าของตัวโบเนี่ยก็ซื้อ Adobe แบบว่า ทุก all app อะค่ะ ก็คือเหมาจ่ายนะคะ มันก็จะ ทำง่ายด้วย แล้วก็แบบว่าไม่ได้จ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เมื่อก่อนนู่นโบก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับ ขึ้นโมเดลกล่องสินค้านะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นโปรแกรม ที่ต้องเสียเงินเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้โบก็ใช้ตัว Dimension นะคะ แต่เวลาที่คุณทำขึ้นโมเดลในโปรแกรมตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะ คุณก็จะแบบ อาจจะต้องมีการ ไปปรับตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ในโปรแกรม Photoshop นะคะ โบก็ จะมาแนะนำทำเงานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ซึ่งโบ Export จากตัว Dimension มาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเงาให้กับ Product นะคะ ก่อนที่เราจะ Export PNG ให้กับลูกค้าเนาะ เราก็ ทำเงาให้เขาด้วยนะคะ อันดับแรกเลยก็ให้คุณนะคะสร้าง New Layer ขึ้นมาเนาะ เป็นที่อยู่ให้กับตัว Shadow นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะใช้ตัว Lasso นะคะ ที่เป็นตัวนี้เลยนะคะ Polygonal ซึ่งตัวเงาเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องอาจจะจินตนาการนะคะว่าคุณอยากให้แสงมันมาทางไหนนะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่มีความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพเนี่ยก็จะดีเลยเนาะ แบบแสงมาทางนี้เงามันก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ สร้างเงาประมาณนี้นะ คลิกหนึ่งครั้ง สร้างเงาแบบว่าอยู่ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณอยากให้เส้นเขาตรงคุณก็กดชิปนะคะ ประมาณนี้ คลิกนะคะ ถ้าเกิดว่ามันบรรจบกันนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นวงกลมนะ คุณก็กดคลิกไปเลย พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ โบจะใช้นะคะ ตัววงกลม บัตรนะคะ ที่เป็นซอฟต์ลาวนะคะ แล้วก็ปรับไซส์ให้ใหญ่มากขึ้นนะคะ คือโบอยากให้มันเป็นประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นการไล่แสงนะคะ จากเข้มไป จางๆหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็กด Ctrl D นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุณจะกด convert to smart object หรือไม่ก็ได้นะคะ แต่โบจะกด smart object เวลาที่โบจะใส่ฟิลเตอร์หรือว่าใส่เอฟเฟกต์ให้เขาเนี่ย มันสามารถที่จะไปปรับแก้ได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณทำเป็น smart object หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ตัว blur gallery นะคะ มาที่ตัวนี้นะ นะคะหลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ ดันครับ เดี๋ยวขอ พลิกเขานะคะ แล้วก็
Men jamen altså han er
ตรงนี้คุณปรับได้นะ
og hvis du ikke er det
เห็นไหมมันจะแบบ
du kan ikke bare sige,
มีการกระจายที่ค่อนข้างสมจริงนะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะปรับความ เขาเรียกว่าการ
Så hvad hedder
ขนาดของ เบลอนะคะ ของการเบลอคุณอยากได้ประมาณไหน เอาแบบว่าพอดีพอดี
Nej, men jeg tror, hvis
ประมาณนี้ ปึ้ง
han står
กดโอเคไปนะคะ ต้องคุณสังเกตดีๆนะ <laughs> ตรงเงาเนี่ยบัวอาจจะวาดอ้วนไปนะ
Så
แล้วก็เดี๋ยวปรับ opacity นะ
så siger hun
ประมาณนี้นะคะ
så siger
ก่อนหน้านี้บัวก็จะทำตัวนี้ไว้ เห็นไหม ก็จะได้อารมณ์ที่แตกต่างกันนะคะ
Og så sagde jeg, og hvad hedder det,
นี่ก็จะเป็นเทคนิคการทำเงาท
fordi det var
ี่สมจริงนะ
men du skal bare vide, du
เห็นไหมมันจะมีความแบบ
har et lært
เริ่มกระจายนะคะ จากเส้นคม แล้วก็เริ่มกระจาย
du
แต่ตัวนี้เนี่ยบัวอาจจะวาด
åbner, så åbner.
แคบไปนิดนึงนะ เราสามารถที่จะปรับแต่งได้นะ ก็มาที่ตัวนี้เลยนะคะ ทำการแมสแล้วก็ ใช้บัตรในการระบาย อาจจะต้อง ปรับ hardness มาหน่อย
Og hvad hedder det?
เห็นไหม ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ เทคนิคนี้เนี่ยก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้นะคะ ตกแต่งสินค้าของเรานะคะ ให้มันมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ มันไม่ใช่แบบเงาแค่เบลอเลย มันจะเป็นเงาที่ ค่อยๆจางนะคะ ค่อยๆกระจายนะ มันก็จะมีมิติ มีความสมจริง มีความมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เอามาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับการคอมเมนต์ การกดติดตาม การ กดไลค์นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ